ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กับช่องโกโพสกอร์และ Official นะครับผม มื้อนี้สิมา เก็บเต็นท์เหมือนเดิม
เก็บเต็นท์
โอเจอด้วย
เอา
น้องกะ
ก็กระจกไว้ข้างนอกเนาะพี่
ไปแล้วนะฮะ ออกจากเต็นท์เลยเรียบร้อย
เฮ้ยเอาเก็บของให้ดีดีมันนี่พี่ล้ำ
แต่ว่าบ่เก็บอันนั้นกระจก
เก็บกระจก
<laughs> อายเอ้ยไอ้มานะ แขมันไปปูเนตรอแล้วตี
จุบเล่
เออ
อุ้ยสวยจังอะอยากได้อะ
มันถามมันดูว่ามันซื้อมันแต่ไส
มานะไม่มีคนให้ของขวัญนางหรือเปล่า
แปรง แต่งหน้านะฮะ
สวยอ่ะ
ตอนนี้คือเราแบบ ใช้อันเดิม มื้อนี้เล่นอยู่
ใครครับที่นี่
ศรีสะเกษนะฮะอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับผม ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวน้อยที่งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็โตโก้แล้วก็ตีนะครับผม แล้วก็ช่องโก้พงศกรลำเพลิน Official แล้วก็น้องมานะนะครับผม ได้ทั้งหน้าเวทีแล้วก็ หลังเวทีได้เลยนะครับ ห่างจากนี้ก็ประมาณ40 กิโลนะครับผม40 โลนี่ก็ไม่ถือว่าไกลมาก มื้อนี้บ่ปานใดเนาะสิความร้อน อากาศกำลัง ดี
โก
นะ
ไปนางเต้น
อุ้ย สวัสดีแม่โดมค่ะ ผู้มาเยือนเต็นท์ ฮะ
เชิด
เชิดบ่
โอ้ยสมมติได้ใจคน
ยังแม่
เชิดคน
เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน
พัดลม พัดลมกระเปไปเก็บก่อนนะ ไม่เหลือ
เก็บร่างผีไป
เปิดประตูสู่อาเซียน ฮะ
เจ๊หวานให้
ฮะให้อะไรเงาะ
อืม เจ๊หวาน
3 โล 100ลืมอะไรอ่ะ
ไปหาอาบน้ำมันไม่เข้าไป
มะม่วง
อืม
ครับอยู่บ่เนาะ
ทำกับใครทำคนเดียวเหรอ
อะไรก่อน แต่ก่อนซื้อใครอ่ะ อืม ผู้จัดการเต็มที่ช้างนั่นเอง
สบายเหมือนไรดินเนาะ
หาถุงใส่นอกใส่
ใช่ยัง
คุณก็เปลี่ยนไปซุมื้อซุมื้อ ตี
อ้าว คือว่า
อะไร
<laughs>
<laughs> เอาเอาดีกว่าป่ะวะ
เอา กรอบกรอบกรอบนุ่มๆอ่ะอร่อย
อืม ตีกลองมันคืออีหยัง
ก็เอียงตัว
ดีได้ละ
กล่องอย่างเนาะ ก็บ่เห็นหยังในอันนั้นสิล่ะสิพาไปกล่องเนี่ย มีขาต้องกล้องไหม กระจกกระแตกขโมยนั่นน่ะ เดี๋ยวโหลดจะด้วยกระจกคนอ่ะ โอ้เสียวดิ ขึ้นรถน้ำต้องเรียนครับ
รถน้ำมัน เสียวแตกมาก
เอาเมื่อน้ำบอก คือว่าบ่ได้ออกมาจากหลังมาจากเก็บลงหลังมาจาก
ไม่รู้
เพราะปกติมันก็ใส่ได้ด้วยล่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา
ลาไปก่อน
จะโมงแล้ว
ฮะ
เบิ่งโมงกันจะโมงแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
6 โมงเกือบ6 โมงแล้วตี 5
ตี 5:56
56 นาทีวันนี้เป็นเวลาเป็นมื้อที่เตยลา
เพราะว่า
ไวที่สุดเพราะว่าทางเจ้าภาพเพิ่นมาให้ เฮาเลิกเร็ว ก็ พวกเราสองคนก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องก็ฝากติดตามช่องโก้ พงศกร ลำเพลิน Official บ่ได้มีเป็นช่องที่บ่ได้มีผู้เดียวแต่มีสองคน
จะมีสองคน
แต่บ่ค่อยได้ยินซีตีเว้าดอกเพราะ ลิ้นพันกันแล้วก็
แล้วก็
เว้าบ่รู้เรื่อง
มันต้องบอกแบบนี้ เป็นช่องที่ไม่ได้ไม่พูดเดียวแต่ว่ามีสองคนนะครับผมโอเคครับโกพงศกรก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เป็นกำลังแรงเชียร์กำลังแรงใจให้น้องโกและน้องมานะในที่ ช่องนี้เลยนะครับผมแต่เป็นช่องที่ถ่ายเกี่ยวกับมานะแล้วก็เป็นช่องที่ถ่ายเกี่ยวกับเต็นมานะผู้จัดการมานะนะครับผมโอเคครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมผู้ใดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยว
Subscribe นะนะครับผม
ว้ามือเบิ่งแหน่
บ๊ายบายมือคือดำนะ